สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพามาดูนะคะ เจ้าต้นใบโหระพา โหระพาของยายนะ อันนี้ซื้อมาหนึ่งปีแล้วนะคะ ซื้อมาหนึ่งปีแล้วต้นเล็กๆนะ ต้นละสิบบาทนะ ซื้อมาซื้อมาหลายต้นนะ แล้วก็มันรอดได้ต้นเดียว แต่ว่าไอ้ต้นที่รอดนี่มันใหญ่ใหญ่มากเลยนะ แก่แล้วนะ เดี๋ยวคุณยายจะมาทำสาวให้เขานะคะ น่าเชื่อไหมเนี่ย ต้นเดียวนะ มันใหญ่มากเลย คุณยายไม่มีที่ดินลงนะ ก็ใส่กระถางไว้นะคะ ที่ปลูกของยายก็คือเป็นกระชุนะ กระชุใบก็ใบกลางๆนะ ไม่ใหญ่มากนะนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะเออเติมดินให้เขานะคะ เติมดินแล้วก็ทำสาวให้เขาใหม่เลยนะคะ โดยการตัดนะคะ ตัด แล้วก็เอาเอาส่วนที่ตัดเหลือนี่เอาไปชำใหม่นะคะชำใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณยายจะตัดนะแข็งมากเลย แสดงว่าต้นเขาแก่ ต้นเขาแก่มากนี่ก็ทำได้เยอะแยะเลยนะ ทำได้ ทำได้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย ต้นนี้ก็เวลาทำนะ เวลาทำเราก็เอาเอาต้นไม่แก่มาก เอาเอากิ่งที่ไม่แก่มากนะ กิ่งที่ไม่แก่มาก โหระพานี่จะขึ้นง่ายมากเลยนะ ง่ายกว่าอย่างอื่นเลยขึ้นง่ายนะ แล้วก็ตายยากโหระพานี่ตายยากมากเลย ถ้าเป็นเอ่ออย่างอื่นนะ เอ่อใบกะเพราก็โอเคนะ ใบกะเพราก็ได้ แต่ใบใบแมงลักนะ ใบแมงลักนี่จะตายง่ายมากเลย ตายง่ายมากนี่นี่แหละ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็เติมดินนะเติมดินเติมปุ๋ยก็โอเค อันนี้ ใบโหระพานี่สามารถที่จะอยู่กับแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะแต่เขาชอบอากาศร้อนชื้นนะคะร้อนชื้น ต้องคอยรดน้ำรดน้ำทั้งรดน้ำทุกวันเลยค่ะอย่าให้อย่าให้เขาแห้งนะคะถ้าแห้งก็คือตายนะ ปุ๋ยที่ใช้ทั่วๆไปก็จะเป็นปุ๋ยเอ่อปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะ ใช้ได้นะแต่ของเราก็จะใช้เป็นปุ๋ยหมักของเรานะ เราทานเองอะไรก็ไม่ให้เป็นเอ่อไม่ไม่ให้เป็น อันตรายของเรานะแต่แก่ตัวเราเองนะ ก็ใช้ปุ๋ย คุณยายใช้ปุ๋ยน้ำหมักนะน้ำหมัก นี่นะ อย่างนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคุณยายจะทำนะคะจะทำจะตัดแล้วชำแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะสักครู่ค่ะ โอเคค่ะนี่คุณยายก็เอ่อตัดมาชำนะคะมาปักชำเรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้หลายหลายสิบต้นอยู่นะ อันนี้ก็เป็นกอเดิมนะกอเดิมแล้วก็ปล่อยไว้นะเติมดินลงไปนะคะเติมดินแล้วก็รดน้ำรดน้ำใส่ปุ๋ยตลอดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเราก็ปักแซมลงไปเลยนะ เพราะว่ากระถางเขาใหญ่อยู่แล้วนะ อืม อันนี้คุณยายก็จะลองใส่กระถางเล็กดูนะว่าประมาณสักห้าห้ากิ่งเนี่ยเราจะเออ มันจะใหญ่โตขนาดไหนนะ เดี๋ยวก็รดน้ำก่อนนะ รด เอ้ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย โอเค ก็ใส่ปุ๋ยอันนี้คุณยายใส่เป็นปุ๋ยหมักนะคะปุ๋ยหมักน้ำซาวข้าวนะ ก็โอเคนะ นะคะอันนี้ก็เป็นการทำเสานะคะการทำเสานะคะเจ้าเอ่อต้นเอ่อเจ้าต้นโหระพานะคะโหระพานะคะ นะคะโดยการเอ่อตัดตัดต้นออกนะคะแล้วก็เอากิ่งมาปักชำนะคะกิ่งมาปักชำ นะคะ ดินที่ใช้นี่ก็เป็นเอ่อเป็นดินนะคะคุณยายใช้ดินก้ามปูนะดินก้ามปู นะคะ อากาศที่อยู่นี่ก็เออ คุณยายก็จะเอาไปตากแดดเลยนะคะ แต่ว่าก็จะรดน้ำเขาเช้าเย็นเลยนะคะ เพราะว่าเขาชอบอากาศร้อนชื้นนะคะ อากาศร้อนชื้น ค่ะ วันนี้ก็จบนะคะ ขอจบแค่นี้นะ ใบโหระพานะคะ